โรงเรียนบ้านห้วยมุ่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง มีขนาดพื้นที่โรงเรียนทั้งสิ้น สิบเอ็ด ไร่ สองงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ตราประจำโรงเรียน ต้นไทรทอง วิสัยทัศน์ มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว คำขวัญ ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ เชิดชูคุณธรรม นำสู่ชุมชน ปรัชญา สุวิชาโนภวังโหติ ผู้มีความรู้ดีเป็นผู้เจริญ ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวน สิบสอง ห้องเรียน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายพิคเนศภาคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยมุ่น ด้านบุคลากร มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ท่าน ผู้บริหาร หนึ่ง ท่าน ครูประจำการ สิบห้า ท่าน พนักงานราชการ หนึ่ง ท่าน ครูอัตราจ้าง สาม ท่าน ธุรการ หนึ่ง ท่าน และมีนักการภารโรง หนึ่ง ท่าน ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา ได้พัฒนาและปรับปรุงโรงเรียน มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้ ด้านนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม คน ด้านผลงานดีเด่นของโรงเรียน เป็นโรงเรียนในฝันรุ่นที่สาม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนสุจริต ด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ จากการทุ่มเทของครู และบุคลากรในโรงเรียน ที่ได้พัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ส่งผลให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบระดับชาติ สี่ กลุ่มวิชา สูงกว่าระดับประเทศ และสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลมาทั้งหมด สี่สิบ เหรียญ แบ่งเป็น สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญเงิน และ แปด เหรียญทองแดง เข้าร่วม สี่ เหรียญ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ สิบห้า การแข่งขันกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ ยี่สิบเก้า การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผลงานของผู้บริหารและครู นายพิคเนศภาคำ รางวัลคุรุสภาระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนระดับชาติ นางสาวจันแรมพรมทา รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับขยายโอกาสทางการศึกษา รางวัลคุรุสดุดีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศเหรียญทอง ระดับประเทศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา นางเอื้อมพรยศปัญญา รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ชนะเลิศเหรียญทอง ระดับประเทศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรางวัลของครูท่านอื่นๆอีกมากมาย โรงเรียนบ้านห้วยมุ่น ตระหนักถึงเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน มีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง และเพียบพร้อมไปด้วยคุณงามความดี มีทักษะชีวิต มีจิตอาสา สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการเรียน และนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมทั้งเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าสืบไป